แซลมอนเทริยากิคือมันมันใช่ผัดมันใช่อาหารไทยเหรอ อร่อยนะแต่เค็มๆมะนาวก็คือไม่เปรี้ยวเลย ไม่ไม่มีรสเปรี้ยวหวานเค็มเหมือนผัดไทยอ่ะ เหมือนผัดเส้นธรรมดาเหมือน โอลาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กับใหม่นะคะ ใหม่ปาริชัดในช่องโอลาปาริชัดนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปกินอาหารไทยนะคะ ที่ไม่ใช่คนไทยทำเนาะคือเห็นร้านอาหารหลังบ้านนะ เป็นร้านอาหารเอเชีย คือมีอาหารเอเชียเกือบทุกชาติเลย แต่ว่าไม่ใช่คนไทยทำนะ เป็นร้านของคนอินเดียนะ วันนี้ก็เลยแบบอยากจะไปลองกินอาหารไทยที่ไม่ใช่คนไทยทำดูบ้าง ดูซิว่ามันจะเหมือน มันจะคล้าย มันจะรสชาติยังไง แล้วเขาใส่อะไรบ้างนะ ไปลองชิมกันเลยค่ะ
อันนี้อยู่ที่ไหนอะ
ร้านนี้อยู่
อยู่ใกล้ไหม
แถว พาร์คดัสนาซอยอีกแล้ว
ก็อยู่หลังบ้านเราเอง
แล้วก็อยู่หลังบ้านเราเองนะ ไม่ไกล ก็เดี๋ยววันหลังพาไปกินที่อื่นอีกนะ มันมันมีหลายที่เลย ที่เป็นอาหารไทยแต่ดูดูไม่ใช่อ่ะ แต่ก็ต้องลองชิมดูนะเผื่อจะ
ดูไม่ใช่เชฟไทย
ใช่ อ่าไม่ใช่เชฟไทยอยู่แล้ว แล้วหน้าตาอาหารที่เขาโชว์ก็คือ ดูเหมือนจะไม่ใช่ อืม
ผัดไทยผักรวมเงี้ย
เออ ผัดไทยผักรวม ผักอะไรก็ไม่รู้ใส่มา ต้องไปลองอ่ะ เดี๋ยววันหลังพาไปลอง
ที่ดูเหมือนจะใช่ก็มีแค่ ถั่วงอกกุ้งแล้วก็เส้น
เออ นั่นแหละ
ประมาณนั้น
บางบางที่ก็ใส่แค่ถั่วงอกนะ ไม่มีผักอย่างอื่นเลย นี่ตอนนี้เราถึงร้านแล้วค่ะ ร้านนี้ชื่อซูชิแอนด์ไทยคาเฟ่นะคะ ที่จริงเราคิดว่ามันเป็นร้านอาหารเอเชียเป็นหลายชาติเนาะ มันมีแค่ซูชิแล้วก็อาหารไทยนะ เดี๋ยวมาดูเมนูว่าอาหารไทยนะคะ มีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่เราก็คือเป็นซูชิอ่ะ อ่า อาหารไทยก็มีผัดไทย แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวผัดผงกะหรี่ เออ ผัดเส้น แซลมอนเทริยากิคือมันมันใช่ผัดมันใช่อาหารไทยเหรอ ก็หลักๆก็มีเนี่ย สองสามอย่างแล้วก็ ข้าวผัดเนาะเออ
อืม
แต่เราจะสั่งผัดไทยนะคะวันนี้ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้ให้ดูหน้าตาอาหารในเมนูนะคะ ผัดไทยก็ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็ข้าวผัด ดูว่ามันจะเหมือนกับสิ่งที่เราได้หรือเปล่านะ โอ้มันก็น่ากินอยู่นะเนี่ย เมื่อกี้นะคะ เราสั่งเพิ่มไปเป็นต้มยำผัก ต้มยำอ่ะกลิ่นต้มยำเลย ดูว่าหน้าตาเป็นไง ก็ มีอะไรอ่ะ มีผัก ผักชี มีเหมือนมีกลิ่นตะไคร้นะ เออเป็นต้มยำอ่ะเหมือนต้มยำกุ้งอะเป็นแค่ผักแล้วก็มี แครอท มีอะไรอีกวะ อ่า มะเขือเทศ เดี๋ยวชิมก่อน ชิมก่อนดูดีอร่อยป่ะ อืม อร่อยนะแต่เค็มๆ เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกสักที อืมอร่อยเหมือนต้มยำกุ้งอ่ะ
แค่ไม่มีเนื้อสัตว์
อืมแค่ไม่มีเนื้อสัตว์ อร่อย เดี๋ยวรอจานหลักผัดไทย เราได้ผัดไทยมาแล้วนะคะทุกคน นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ สิ่งที่มันไม่เหมือนผัดไทยจริงๆก็คือผัก ใส่อะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมด ใส่แครอทด้วยนะ แล้วก็ใส่อะไรอะกะหล่ำเหรอ เออ แล้วก็ต้นต้นกระเทียมไม่น่าใช่ต้นหอม อืม ประมาณนี้นะคะหน้าตาโอ้ย น้องเอ้ย มีถั่วด้วยนะแล้วก็มีกุ้ง
อันนี้ไม่เอาแล้ว
กินไปนิดนึงแล้วนะคะก็ รู้สึกว่ามันไม่ใช่ผัดไทยที่แท้จริงอะค่ะเพราะว่ามัน ไม่มีรสเปรี้ยวอะตอนที่ยังไม่ใส่มะนาวก็คือไม่เปรี้ยวเลย ไม่ไม่มีรสเปรี้ยวหวานเค็มเหมือนผัดไทยอะ เหมือนผัดเส้นธรรมดาเหมือนผัดเส้นคนจีนนะ อืมเหมือนผัดซีอิ๊วมากกว่า แต่ก็ยังไม่ใช่ผัดซีอิ๊วอ่ารสชาติงงๆนะอืม ประมาณนี้แหละ กินไม่หมดนะคะ ก็เหลือไว้ประมาณนี้ มันไม่ได้จริงๆ ก็ประมาณนี้นะคะ